คลิปนี้ก็ผมทำคลิปสั้นๆนะครับ ช่างไฟผ่านไปได้เลยนะ ผมทำไว้อธิบายลูกค้าผมด้วยนะครับ ก็คือตัวเต้ารับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ ที่มีหน้ากากแล้วก็ตะแกรงแล้วก็ตัวเต้ารับแบบนี้นะ ถ้าเราจะถอดตัวตะแกรงออกนะครับ มันจะมีล็อกอยู่บางแบรนด์เนี่ยมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Vena ก็จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ บางแบรนด์ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ บางแบรนด์ก็จะอยู่ด้านบน แต่ลักษณะล็อกมันจะคล้ายๆกันนะครับ แบบนี้เราสามารถบิดนะครับ เสียบแล้วก็บิดนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถถอดหน้ากากออกได้ เราก็จะเจอตะแกรงนะครับ ตัวตะแกรงนะครับ เราจะถอดตัวเต้ารับออกจากตะแกรงเนี่ย มันจะมีคำว่า remove slot อยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของแบรนด์ Vena หรือเราดูล็อกก็ได้ครับ มันจะมีด้าน ที่ สามารถปลดล็อกได้นะครับ เราสามารถ เอาไขควงนะครับ เสียบเข้าไปเรางัดขึ้นนิดเดียวครับนี่นะครับ นี่ครับก็จะสามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ เราก็จะได้ 3 ชิ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ2ชิ้นนี้จะเวลาเราซื้อมันจะมาด้วยกันเนาะแล้วก็มันจะมาทั้งชุดแบบนี้ แบบนี้เป็นแบบ 3 ช่องนั่นเองก็จะเป็นใส่เต้ารับกาวคู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้หรือจะแนวธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ผมต้นจากช่อง Keybaht ครับ